นัด
อ๋อมาคนสวยมา
คนสวย
เจาะคนสวยก่อน
คนสวยจะเป็นลมนะ
เอาคนสวยมาชั่งน้ำหนัก
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว
อะไรนะ
เอว40ตกใจน้องก็ตกใจ
พี่ชื่อจริงชื่ออะไร
ยุวดี
เนี่ยเอาบัตรประชาชนให้เขาไปแล้ว
ให้แล้ว
ไม่ใช่สองอัน
พรพรเพน
มีที่เขียนสองคน
พรพรเพน
มัน
พรพรพินพอพานสละอีนอหนู
เออให้เขานั่ง
อสมค่ะมาเจาะเลือดตรวจเบาหวาน
อ๋อเสร็จยังบัตร
เสร็จแล้วไปเลย
โทษนะ แต่บัตรมาก็ดีนะไม่ต้องถาม
เออใช่
บอกว่าเขาเอาบัตร
แล้วจะตอบตรงไหนนะ
ได้ไหมนะ
บอกไงต้องประกาศหรือโทร
คนเจาะตรงนั้นก็ได้ตรงที่นี่มันนะ
เดี๋ยวสอนอันไหนว่าตรงไหนวะไอ้เครื่องวัดความดันนะกด
หรือว่าคนเจาะตรงนี้
เออเอาไหม
ยังไง เอาคนเจาะตรงนี้
อันนี้รายแรกเลยเหรอจ๊ะ
จ้า
จ้ะโอเคซึ้ง
ไอ้สอน
มาดูนี่จะสอน
กลุ่มไหนวะ
อันไหนวะ
ยังไง อะไร
วัดความดันนะไอ้อ้อม
นี่วัดความดันค่ะ
นั่งกลุ่มไหนกลุ่มไหน
อันไหนตรงไหน
นั่งนี่ดีกว่า
วันนี้มาเจาะเลือดวัดไขมัน โอ้ยไขมันหรือเบาหวาน
เลือดไม่ค่อยออก
บอกเลือด
คัดกรองเบาหวานคัดกรองเบาหวาน
เหรอ
เลือดจะเป็นไร
อย่าโชคดีแจ็คพอตนะจ๊ะขอบอก
ไม่รู้ ทุกทีมันก็ออก
ดีกว่า
เพื่อน
วางตะกร้า
หนอนเพื่อนเป็นอสม.
จ้าเจาะเลือดเลย
ก็จะเจาะเลือดตรวจเบาหวาน
วัดน้ำหนัก
แป๊บ
น้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
ได้เลือดแล้ว
เบาหวานตกบริการดี
ขอบคุณ
ไปเป็น
จังเลย
เรียบร้อยค่ะกลุ่มอสมกลุ่มสม ตำบลห้วยชัน หมู่ 1ตำบลห้วยชันอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยได้เลือดและเลือดออกแต่เช้า โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พลาดก็จะสลึมสลัวสลัวสไลเมื่อกี้เจาะเลือดค่ะอสมที่หมู่บ้านเขามาเจาะเลือดตรวจ เบาหวาน ตอนนี้มาอยู่บ้านแล้วก็ต้อง พึ่งพาสักนิดนึง เดี๋ยววันที่4ก็ต้องไปหาหมอ SLE ค่ะแต่ว่าคุณหมอเขาจะตรวจแต่ค่าอักเสบกับค่า SLE ก็เลยอยากรู้สักนิดหน่อยปกติค่ะ80 80สู้เดี๋ยวเราจะพาไปตลาดนะคะ นู่นเลยค่ะตลาดในวัดตลาดนัดค่ะตลาดนัด เริ่มบรรยากาศค่ะนั่นเป็นร้านทำปลานะคะ ก็จะไปเรื่อยๆ นั่นขายพวกของถังกระมัง
โดนอะไรล่ะวัดกำลังขาย
ไข่เยอะๆมีอ่ะ สามตัวเนี่ย
พอ
เอาตั้งห้าตัว ไม่ใจเชื่อหนูเลย ใจ ตอนนี้ยังไม่เลิกเลยเจอใหม่ เจอเหมือนกัน
สรุปได้มาละ600กว่าบาท ได้มาแค่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเนาะ เราไปบ้าน เดี๋ยวเราเลี้ยวรถออกก่อน
ไม่แก่มาด้วยเปล่า
ไม่พ่อมาคนเดียว 80เองน้ำตาลหัว
ฮะ
80น้ำตาลในเลือด
ไม่อันตรายอ่ะ
ก็ไม่เกิน100ก็ไม่เป็นไม่อันตราย
เออ
อยู่ในขั้นดี
ให้รู้มั้ง รู้ตัว
80ไม่เกิน100มาดูยายกินข้าวตอนเช้าเช้า <laughs> อาหารโปรด นี่ยา ไม่ต้องกินกับยาน้ำ
อ๋อ
ซื้อมาสดๆค่ะ
ได้
มะเขือ
ได้มานะพริก
เขือสองเขือ เขือกรอบกับเขือนมลิง นี่อาหารโปรดข้าวโพด โพดปิ้งหรือต้มก็ได้ อาหารโปรดของยาย อันนี้ถั่วและ อันนี้แป้งจี่แป้งจี่รู้จักป่ะแป้งจี่แม่แป้งจี่เดี๋ยวนี้มันเกินมันใส่ผงฟูอ่ะทำเป็นขนมแล้วอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้ มันเกินความอร่อยไปแล้ว
ก็ดัด
เกินความเป็นแป้งจี่ไปแล้ว
ดัดแปลง
ไม่มีเส้นขนมจีนไม่มีรู้สึกว่านี่คือเส้นขนมจีน
ลา
ปกติไม่ใช้เส้นขนมจีน
ลาซื้อมาให้อยู่
อะไรนะ
ลา
ซื้อแล้วใส่ช่องฟิตแล้วล้างแล้ว หมูซื้อหมูก็ปลาหมูก็200 บาทโลนึง
อย่าลืมสั่งเอาเศษ
มึงใช้ไปเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ทำนั้น
มึงอ่ะ
ลืมไม่เอาเศษ ไปทำ กระเจ้า
ไม่รู้กลับ
ไม่ต้อง เอาเป็นชิ้น
มึงซื้อมึงเอาไปเท่าไหร่หรอ
ร้อยนึง
เอาไปฝากไปเท่าไหร่ เดี๋ยวมึงจะไปตลาดเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ไหน
มันคอยมั้งไปบริจาคเลือดแล้วก็เลยไป
ก็เอาตังค์ หมดแล้ว
งั้นไปวันจันทร์ก็ได้พรุ่งนี้ ก็อังคารเดี๋ยววันพุธต้องไปพาแม่ไปเกิด บริจาคเลือดหมดแรง จะไปบริจาคอะไรนะ ไข่เจียว รอดสักกี่ฟองแม่4-5 ฟองแล้วมั้ง
สี่ฟอง
กลางมันไม่ค่อยจะสุกเวลาไม่ทอดอ่ะ มันจะมาอยู่ตรงกลาง
มากอ่ะ
มันต้องทำให้กลางคาย
กลับไปกลับมาขาด
เข้ามาทำไมอ่ะเขามาขามเมื่อวานนี่ ไข่เจียวสุดอร่อย เมื่อวานมาใหม่มะขามเปียก เดี๋ยวต้องลาเลยนะคะ เดี๋ยวก็ดูไปอีกสักนิดนึง ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 11 ท่านนะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ